สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องฝ่าหายนะครองเมือง เรื่องราวของตำรวจนักสืบสุดโหดตัวของเขานั้นมีชื่อว่าวอลเกอร์ ตัวของเขานั้นเป็นตำรวจสายดำทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน จนมาในตอนนี้ตัวเขานั้นอยากจะวางมืด เลยได้รับทำภารกิจครั้งสุดท้าย และหากมีใครมาขวางทางเขาแล้วก็เขาก็จะฆ่าลงไปทั้งหมด เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สุดมันยิงกันแบบไม่พัก แต่เส้นทางการวางมือของวอลเกอร์จะเป็นยังไงเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องไว้ที่มีตำรวจกำลังไล่ล่ารถบรรทุกคันนี้ โดยที่รถบรรทุกถูกวัยรุ่นทั้ง สี่ คนเข้ามาขโมยไป คนที่ขับรถนั้นมีชื่อว่ามีอานั่งข้างๆก็คือชาลี คนข้างหลังมีชื่อว่าจอห์นนี่และเพื่อนร่วมแก๊งอีกคนหนึ่ง ซึ่งรถบรรทุกคันนี้เต็มไปด้วยเครื่องซักผ้า ตำรวจได้เข้ามาไล่ล่าทั้ง สี่ คน จนมีอาได้ขับรถหนีขึ้นไปบนทางด่วน ตำรวจก็ยังไม่ยอมแพ้ไล่ยิงพวกเขาแบบไม่พัก พยายามบอกให้ทั้ง สี่ คนนั้นหยุด แต่แล้วจอห์นนี่เขากลับเปิดท้ายรถออกมา โยนเครื่องซักผ้าใส่ตำรวจหนึ่งคันทำให้ตำรวจคนนี้บาดเจ็บสาหัส ตำรวจที่เหลือจึงต้องรีบพาเพื่อนของพวกเขาไปส่งโรงพยาบาลซะก่อน จากนั้นทั้ง สี่ คนก็ได้รอดไปได้ พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ชายคนนี้ พระเอกของเราวอลเกอร์นั่นเอง ตัวของวอลเกอร์นั้นเป็นนักสืบแผนกอาชญากรรม วันนี้คืนวันคริสต์มาสเขาจึงได้แวะร้านค้าที่นี่เพื่อจะซื้อของขวัญให้กับลูกของเขาที่มีอายุ หก ขวบ ช่องข่าวก็กำลังรายงานข่าวเกี่ยวกับผู้ว่าประจำเมือง ที่จะลงสมัครรัฐมนตรีสมัยนี้ แต่เขาก็โดนฟ้องไปหนึ่งคดี ซึ่งผู้ว่าคนนี้มีชื่อว่าลอเลส และเขาก็ได้พ้นคดีแล้วตอนนี้เพราะอัยการนั้นยกฟ้อง พร้อมกับประกาศออกข่าวอย่างใหญ่โตว่าเขานี่แหละจะมาเปลี่ยนเมืองนี้ หลังจากที่อัยการฟ้องเขามั่วตัวเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขานั้นบริสุทธิ์ เจ้าของร้านขายของที่ดูข่าวเขาจึงได้พูดขึ้นมาว่ารู้ไหมไอ้พวกนี้มันหัวกันหมดนั่นแหละก็อาจจะใช่วอลเกอร์บอก และตอนนี้มีอะไรเข้ามาห่อของขวัญเขาได้ไหม เจ้าของร้านได้เอาหนังสือพิมพ์ให้ จากนั้นวอลเกอร์ก็เริ่มห่อของขวัญเอง และเขาก็ได้เดินออกมาต่อสายไปหาอดีตภรรยาของเขา ว่าคืนนี้เขาอยากจะเอาของขวัญไปให้กับลูก แต่ภรรยาก็บอกว่าจะไม่รับ และไม่อยากให้วอลเกอร์มาเจอลูก เพราะเธอนั้นมองว่าวอลเกอร์นั้นทำงานสกปรก ซึ่งวอลเกอร์ก็พยายามอธิบายกับเธอ นั่นมันแค่อดีต ตอนนี้ปัจจุบันเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขานั้นเลิกทำงานแบบนั้นไปแล้ว แต่ทว่าตอนนี้วอลเกอร์เขานั้นต้องวางสายก่อน เขามีเรื่องต้องเคลียร์ เพราะว่าคู่หูใหม่ที่มีชื่อว่าเอลลีเจิง เธอนั้นกำลังมีปัญหากับชาวบ้าน เพราะเธอพยายามเข้าไปช่วยผัวที่กำลังซ้อมเมียอยู่ภายในห้อง วอลเกอร์จึงตำหนิเธอไปว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าให้อยู่แต่ในรถ มายุ่งเรื่องของชาวบ้านทำไม ทั้งที่ชาวบ้านยังไม่แจ้งความเลย วอลเกอร์ได้ตัดปัญหาใส่กุญแจมือชายคนนี้ และพาเธอออกมาจากที่นี่ ติดต่อให้หน่วยอื่นเข้ามารับตัวไป พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่วัยรุ่นทั้ง สี่ คน ตอนนี้พวกเขาได้รอดมาได้ และจอห์นนี่ก็กำลังโวยวายและสติแตก เพราะงานที่พวกเขาทำมันควรจะเป็นแค่การไปเอารถบรรทุกขนเครื่องซักผ้าเท่านั้น แต่สิ่งที่พวกเราเพิ่งจะทำไปเราอาจจะฆ่าตำรวจคนนั้นเลยก็ได้ ชาลีจึงได้บอกให้จอห์นนี่นั้นใจเย็นๆ เดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบเรื่องทุกอย่างนี้เอง เราได้รถบรรทุกมาแล้ว เราแค่เอาไปส่งให้กับผู้ว่าจ้าง และเราก็รับเงินมา งานนี้มันต้องสำเร็จเพราะว่าชาลีอยากจะได้เงินมาใช้หนี้ให้กับมีอา จากนั้นชาลีและมีอาจึงเดินเข้าไปด้านใน โดยมีชายคนนี้นำทาง ชายคนนี้เขานั้นมีชื่อว่าชิง และพาทั้งสองคนเข้ามาหาหัวหน้าของพวกเขาชุยฟง ซึ่งชุยฟงก็ประทับใจกับผลงานของพวกเขาทั้งสองคนเป็นอย่างมากนึกว่าจะเอามาให้ไม่ได้ซะแล้วจากนั้นชุยฟงจึงได้จ่ายเงินให้กับทั้งสองคนและบอกให้ไปซะทว่าด้านนอกคนนี้กลับมีคนสามคนใส่หน้ากากฮอกกี้และกำลังจะเดินเข้าไปข้างในเพื่อนที่อยู่ด้านนอกรีบโทรบอกลีอาให้หนีออกมาเร็วและให้พาชาลีหนีออกมาด้วยแต่มันกลับไม่ทันแล้วชายปริศนาสวมหน้ากากฮอกกี้เข้ามาถล่มที่นี่จนราบและหนังก็ตัดภาพมาที่ในฝั่งของวอลเกอร์เอลลี่พยายามชวนวอลเกอร์คุยแต่วอลเกอร์ก็ไม่อยากคุยกับเอลลี่และบอกให้เธอนั้นอยู่เฉยๆและอย่ามองหน้าเขาด้วยแต่ว่าการที่เธอถูกย้ายมาแผนกอาชญากรรมแบบนี้เธอคงไปทำเรื่องแย่ๆมาสินะและไปกระตุกหนวดใครเข้าละสิก่อนที่เสียงวิทยุของตำรวจจะได้ดังขึ้นเขาได้รับรายงานว่ามีเหตุยิงกันที่ย่านไชน่าทาวน์วอลเกอร์รีบไปทันทีพร้อมกับเอลลี่เมื่อทั้งสองคนมาถึงที่นี่มันก็เละมากๆมีคนตายไปถึงเก้าคนหนึ่งในนั้นก็คือฉุยฟงที่เขานั้นตายด้วยพร้อมกับมีโคเคนกองใหญ่อยู่ที่หน้าของเขาวอลเกอร์จึงได้จินตนาการในหัวว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งจากสภาพแวดล้อมพวกนี้โดนถล่มโดยไรเฟิลโดยที่ไม่ได้ตอบโต้เลยแม้แต่น้อยก่อนที่เอลลี่จะเข้ามาหาวอลเกอร์พร้อมกับเอากล้องวงจรปิดมาให้กับวอลเกอร์ดูซึ่งผู้ต้องสงสัยตอนนี้ก็คือชาลีและมีอาพวกเขาอาจจะตกลงข้อตกลงโคเคนกันไม่สำเร็จเหตุการณ์มันก็เลยเป็นแบบนี้ก็ได้ซึ่งในภาพก็จับได้ว่ามีอานั้นเธอนั้นถือปืนพกแต่วอลเกอร์ก็ได้บอกที่นี่มันไม่มีปลอกกระสุนปืนพกตกอยู่เลยนะทุกคนนั้นถูกถล่มด้วยไรเฟิลแต่กลับไม่มีสักกระบอกที่ตกอยู่ที่นี่แถมด้านนอกก็ยังมีรอยเลือดที่วิ่งไปทางถนนพร้อมกับรอยเลือดได้ตัดหายไปมันอาจจะขึ้นรถหนีไปแล้ววอลเกอร์จึงบอกให้เอลลี่ลองไปเช็ค ไอ ซี ยู ทุกโรงพยาบาลแถวนี้ไอคนที่รอดชีวิตไปได้มันอาจจะเป็นคนที่ถล่มที่นี่ก็ได้แต่แล้วตำรวจคนนี้กลับเดินเข้ามาบอกกับวอลเกอร์เสียใจด้วยนะเรื่องของคอเตสแต่ตอนนี้เขากำลังได้รับการผ่าตัดอยู่วอลเกอร์ก็ได้งงคอเตสเป็นอะไรตำรวจจึงได้บอกเขาไล่ล่ารถบรรทุกคันหนึ่งและโดนพวกรถบรรทุกโยนเครื่องซักผ้าใส่ทำเอาวอลเกอร์นี่ถึงกับตกใจเพราะเขาไม่รู้เรื่องเลยและตำรวจต้นคลิปทั้งหมดก็เป็นเพื่อนของวอลเกอร์เองทำให้วอลเกอร์ได้บอกเดี๋ยวเขาจะแวะไปโรงพยาบาลและอีกเรื่องหนึ่งถ้าหากเจออะไรเพิ่มเติมก็ให้มารายงานเขาแต่ตอนนี้เขาขอตัวก่อนเขามีเรื่องต้องไปจัดการวอลเกอร์ได้ขับรถออกมาและเข้ามาหาชายคนนี้ผู้ว่าลอเลสนั่นเองซึ่งลอเลสก็ดีใจมากที่ได้เจอกับวอลเกอร์พร้อมกับชมวอลเกอร์ที่ทำให้เขารอดคดีมาได้ก่อนหน้านี้เพราะว่าวอลเกอร์และเพื่อนๆทำงานสกปรกให้กับลอเลสอยู่โดยการเข้าไปข่มขู่อัยการและอื่นๆอีกมากมายและวอลเกอร์ก็ได้ถามลอเลสไปว่าชาลีนั้นอยู่ที่ไหนพร้อมกับเอาภาพชาลีในที่เกิดเหตุเมื่อกี้ให้กับลอเลสดูเพราะว่าชาลีเป็นลูกชายของลอเลสทำเอาลอเลสนี่ถึงกับงงเพราะว่าเขาไม่ได้เจอกับชาลีมานานแล้วตั้งแต่แม่ของชาลีนั้นเสียอ๋องั้นละลอเลสแปลว่าตอนนี้ลูกชายของคุณน่ะกำลังไปเหยียบอึก้อนโตและต้องใช้ไม้ม็อบขนาดใหญ่ในการกวาดล้างเหมือนว่าชาลีไปดิวโคเคนกับแก๊งแก๊งนี้และตกลงกันไม่รู้เรื่องชาลีก็เลยถล่มพวกเขาลงไปเลยแต่ลอเลสก็บอกว่าลูกชายของเขาไม่มีทางทำแบบนั้นได้แน่เขาอาจจะแค่ไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาแล้วแบบนี้พระเอกนั้นจะช่วยลูกชายของเขายังไงวอลเกอร์นี่ถึงงงช่วยอะไรเขาไม่ช่วยตอนนี้เขาวางมือไปแล้วแถมแผนการการละครของคุณที่จะทำให้ตัวเองดูดีล้างเมืองนี้ให้สะอาดมันก็น่าจะจบแล้วเหมือนกันถ้าหากมีข่าวเช้าว่าลูกชายของคุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกอาชญากรแบบนี้ ลอเลสก็ฉุนขึ้นมาสิทีนี้ ตัวของเขานั้นสร้างชื่อเสียงมานานกว่าจะทำให้เป็นแบบนี้ได้ ซึ่งลอเลสที่โมโหจึงได้ขู่วอลเกอร์ไปว่าเขารู้นะว่าวอลเกอร์เคยทำอะไรมาบ้าง แค่เขายกหูโทรศัพท์กลิ้งเดียววอลเกอร์และเพื่อนๆก็จะติดคุกทั้งหมดติดคุกไปตลอดชีวิต เอาล่ะตอนนี้บอกมาได้แล้ววอลเกอร์นายต้องการอะไรต้องการเงินงั้นหรอหรือต้องการอะไรเพื่อจะให้นายช่วยลูกชายของฉันวอลเกอร์จึงได้บอกว่างั้นผมขออย่างหนึ่ง หลังจากผมพาตัวชาลีกลับมาให้คุณได้แล้ว คุณพาเขาหนีออกไปนอกประเทศซะ จากนั้นระหว่างเราก็จะถือว่าเจ๊ากัน ผมจะไม่ทำงานให้กับคุณอีกแบบนี้ตกลงไหม ซึ่งลอเลสเขาก็ได้ตกลง งานสุดท้ายของวอลเกอร์จึงได้เริ่มต้นขึ้น งานสุดท้ายที่เขานั้นจะวางมือการพาชาลีกลับมาหาลอเลส จากนั้นตัวของเขาจะไม่ยุ่งกับวงการมืดวงการนี้อีก จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่เธอคนนี้ เธอนั้นมีชื่อว่าแคลิสฟง แม่ของฉุยฟงที่เสียชีวิตไป เธอได้เข้ามารับศพลูกชายของเธอด้วยความโศกเศร้าก่อนจะร่วมงานศพของลูกชายจนจบ จากนั้นก็บุกมาหาลูกน้องของลูกชายที่มีชื่อว่าชิงฆ่าลูกน้องของชิงลงไปอย่างง่ายดายและกำลังจะฆ่าชิงต่อ แต่ก็เลือกจะไว้ชีวิตชิง และให้ชิงเล่ามาซะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ในเวลาเดียวกันที่ไชน่าทาวน์ตอนนี้วอลเกอร์ได้เข้ามาที่นี่กระทืบชายคนนี้ลงไป และเข้ามาภายในบ้านหมอ จากนั้นเขาก็ได้เจอแล้วไอคนที่มันหนีรอดมาได้ในคืนนั้น และมันก็เป็นบอดี้การ์ดของฉุยฟง วอลเกอร์ได้ลงมือกระทืบมัน จากนั้นก็ถามมันว่าวันนั้นนั้นเกิดอะไรขึ้น คนในรูปชาลีน่ะเป็นคนฆ่าฉุยฟงใช่ไหม แต่บอดี้การ์ดก็บอกว่าไม่ใช่ มี สาม คนที่เป็นเหมือนปีศาจใส่หน้ากากฮอกกี้และบุกเข้ามา แต่ทว่าวอลเกอร์ก็ได้ข้อมูลเท่านี้เพราะชายคนนี้เขานั้นบาดเจ็บอย่างหนัก และแถมยังเมายาอีกด้วย วอลเกอร์เลยหันกลับไปด่าหมอที่หมอนั้นแจ้งข่าวเขาช้าเกินไป เหมือนว่าวอลเกอร์เขานั้นอยู่วงการมืดมานาน เขามีเส้นสายอยู่ทั่ว พร้อมกับเตือนหมอไปว่าถ้าครั้งหน้ายังแจ้งช้าแบบนี้อีกแล้วก็เขานั้นจะไม่ออมมือแล้วนะ จากนั้นวอลเกอร์จึงได้เดินออกมา ส่วนหมอก็ได้ลงมือฆ่าบอดี้การ์ดลงไป พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล ตอนนี้วอลเกอร์ได้มาถึงโรงพยาบาลแล้ว เพื่อที่วอลเกอร์จะเข้ามาเยี่ยมคอเตส พร้อมกับเจอเพื่อนอีก สาม คน วินเซนต์ เจค และเทเยส พร้อมกับวินเซนต์เดินเข้ามาบอกกับวอลเกอร์ว่า พวกเขาได้ไล่ล่ารถบรรทุกขนเครื่องซักผ้า จนได้พบว่าคนที่ขโมยมันไปก็คือชาลีลูกชายของลอเลส แถมตอนนี้ชาลีก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยในการกราดยิงภายในไชน่าทาวน์อีกด้วย และต่อให้พวกเราทำงานสกปรกให้กับลอเลสมานานแค่ไหนก็ตาม ลูกชายของเขาก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายพวกเราได้แบบนี้ วอลเกอร์จึงได้ถามแล้วพวกนายจะเอายังไง นายจะฆ่าชาลีหรือยังไง เอาละขอบคุณที่มาบอกข้อมูลให้รู้นะ ฉันขอเข้าไปเยี่ยมคอเตสก่อนแล้วกัน ซึ่งตอนนี้คอเตสเขาอาการสาหัสเป็นอย่างมาก หมอก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะตื่นขึ้นมาหรือเปล่า ภรรยาของคอเตสก็เฝ้าอยู่ข้างๆ เธอได้บอกว่าก่อนที่คอเตสจะเข้าไปผ่าตัด เขาได้พูดถึงเรื่องของตัวเองและเรื่องของวอลเกอร์ที่เข้าไปทำเรื่องไม่ดี เธอจึงกำลังกลัวว่าสามีของเธอจะเข้าไปยุ่งเรื่องที่ไม่ดีหรือเปล่า แต่วอลเกอร์ก็บอกให้เธอสบายใจ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเขารู้ว่าคอเตสพูดถึงเรื่องอะไร เรื่องนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับคอเตส เป็นความผิดของเขาและวินเซนต์เอง และบอกให้เธออย่าเพิ่งคิดมากไปคอเตสต้องตื่นขึ้นมาแน่ๆก่อนที่ตัวของวอลเกอร์นั้นจะเดินออกมาและนึกถึงเรื่องราวในอดีตในตอนที่เขาและเพื่อนๆกำลังทำงานสกปรกให้กับลอเลสงานหนึ่งได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาวอลเกอร์ไม่รอช้าเข้าไปทุบหัวชายคนนี้จนล้มกับพื้นก่อนจะได้พบว่าชายคนนี้นั้นเป็นตำรวจแถมเขายังเป็นตำรวจน้ำดีอีกด้วยถ้าหากปล่อยเขาไปแล้วก็เขาต้องแฉพวกเราแน่แต่ว่าวอลเกอร์เขาก็ไม่สนใจเขาต้องการจะช่วยเพื่อนตำรวจด้วยกันเองแต่สิ่งที่วินเซนต์ทำนั้นก็คือสังหารตำรวจคนนี้ลงจนพวกเขาทุกคนก็ต้องช่วยกันอำพรางศพมันจึงทำให้เรารู้ว่าแก๊งของพวกวอลเกอร์แต่ละเรื่องที่พวกเขาทำมานั้นสกปรกแค่ไหนพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่มีอาพวกเขาสามารถรอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์ในตอนนั้นตอนนี้มีอาได้เข้ามาหาราอูลลุงของเธอขอให้ราอูลทำพาสปอร์ตปลอมให้กับพวกเธอเพราะตอนนี้เธอและชาลีจะหนีออกนอกประเทศโดยเงินที่พวกเขาได้มาจากฉุยฟงนั่นเองราอูลจึงได้รับปากและเขาจะทำพาสปอร์ตให้ตอนนี้ให้มีอาหนีออกไปก่อนพกโทรศัพท์เอาไว้ถ้าหากเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะโทรบอกในเวลาเดียวกันวอลเกอร์ได้กลับมาที่สอนอและเขาก็ได้เข้ามาหาเอลลี่ถามว่าหาไรเฟิลเจอไหมเอลลี่บอกว่ายังแต่เธอเจอนี่หน้ากากฮอกกี้เหมือนว่าหนึ่งคนที่บุกเข้าไปมันนั้นทำหน้ากากหลุดเอาไว้มีเลือดติดมาด้วยน่าจะหา ดี เอ็น เอ ได้อ๋องั้นเหรออีกอย่างหนึ่งฉันเจอแล้วนะรปภที่หนีไปได้นะแล้วนั่นใครที่อยู่บนหน้าจอเธอได้บอกนี่คือแคลิสฟงหัวหน้าแก๊งมาเฟียอังยี่รายใหญ่เธอนั้นได้เข้ามาร่วมงานศพลูกชายของเธอฉุยฟงก่อนที่หัวหน้าของวอลเกอร์จะเดินเข้ามาหาวอลเกอร์และถามกับวอลเกอร์ว่าทำไมวอลเกอร์ถึงไม่บอกกับเอลลี่ว่าคนที่อยู่ภายในรูปนั่นคือชาลีลูกชายของลอเลสเจ้าหมอนั่นเป็นคนที่ทำให้เพื่อนของนายคอเตสต้องเข้าโรงพยาบาลนะฉันนึกว่านายจะมีความเป็นมนุษย์มากกว่านี้ซะอีกวอลเกอร์เอาละตอนนี้ฉันขอถอนนายออกจากคดีและให้เอลลี่ไปทำงานเป็นผู้ช่วยริชาร์ดแทนและให้ริชาร์ดสานต่อภารกิจในครั้งนี้จากนั้นเอลลี่จึงถูกสั่งให้ไปหาริชาร์ดซึ่งตอนนี้เธอก็โกรธวอลเกอร์ที่วอลเกอร์นั้นไม่เชื่อใจเธอเลยวอลเกอร์จึงได้ขอโทษและขอให้เธอบอกมาหน่อยได้ไหมว่าเจอผู้หญิงในคลิปที่ถือปืนหรือเปล่าขอร้องละบอกข้อมูลฉันเถอะเราต่างก็รู้ดีว่าริชาร์ดน่ะไขคดีไม่ได้หรอกขอร้องละช่วยเขาทีบอกเขาหน่อยทำให้เอลลี่ได้บอกว่าผู้หญิงที่อยู่ภายในคลิปเธอมีชื่อว่ามีอา มีลุงอยู่คนหนึ่งมีชื่อว่าราอูลเจ้าของสุสานรถและข้อมูลนี้คุณไม่ได้รู้จากฉันโอเคนะวอลเกอร์จึงได้ตอบว่าโอเคจากนั้นวอลเกอร์จึงมุ่งหน้าไปที่สุสานรถทันทีพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ลอเลสตอนนี้เขากำลังมุ่งไปเพื่อหาเสียงแต่แล้วถนนก็รถติดมากๆพร้อมกับมีเหล่านักฆ่าเข้ามาล้อมรถเขาเอาไว้สังหารคนขับรถบอดี้การ์ดรวมถึงเลขาของลอเลสจากนั้นก็จับตัวลอเลสไปและนักฆ่าเหล่านี้ก็คือลูกน้องของแคลิสทั้งนั้นหลังจากที่เธอถามเหตุการณ์จากชิงมาแล้วชิงก็ได้โกหกแคลิสไปว่าชาลีนั้นเป็นคนฆ่าชุยฟงลูกชายของเธอเธอจึงอยากจะแก้แค้นโดยการฆ่าชาลีลูกชายของลอเลสบ้างจากนั้นลอเลสจึงได้ถูกพาตัวไปต่อมาตอนนี้วอลเกอร์ได้มาถึงสุสานรถเรียบร้อยเขาได้เข้ามาหาราอูลซึ่งราอูลก็กำลังทำพาสปอร์ตอยู่เลยจึงได้ถามว่าเด็กคนนี้นั้นอยู่ที่ไหนมีอานั้นอยู่ที่ไหนราอูลก็พยายามบอกว่าเขานั้นไม่รู้มีอาไม่ได้บอกเขาว่ามีอานั้นจะไปไหน วอลเกอร์จึงได้สงสัยราอูลเป็นอะไรกับมีอา แต่ราอูลก็บอกว่าเป็นลุง แต่เขารักมีอาเหมือนลูกแท้ๆเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งวอลเกอร์ก็ได้ขู่ถ้าอยากให้เธอหนีรอดไปได้แล้วก็บอกมาซะว่าเธอนั้นอยู่ที่ไหน เพราะพวกมันไม่มีทางหนีไปได้แน่ถ้าไม่มีเขา ตอนนั้นตำรวจได้มาวอลเกอร์ได้บอกให้เอาโทรศัพท์ราอูลมาให้เขา จากนั้นก็ทำท่าทีว่ากำลังคุมตัวราอูลอยู่ และให้ตำรวจจับตัวราอูลไปก่อนที่ตัวของเขาจะหนีไปจากที่นี่ ตอนนี้หนังได้ตัดภาพมาที่แคลิส ตอนนี้เธอกำลังคุยกับชิงอยู่ โดยชิงก็ยังยืนยันว่าชาลีและมีอาเป็นคนฆ่าชุยฟง แต่แล้วในตอนนั้นกลับมีคนเข้ามาหาพวกเขาจอนนี่นั่นเอง จอนนี่นั้นกลัวเป็นอย่างมาก และเขาขอเดินเข้ามามอบเองเลยดีกว่า เขาได้บอกกับแคลิสว่าวันเกิดเหตุที่เกิดเหตุกับชุยฟงนั้น ตัวเขารออยู่ข้างนอกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย ชาลีและมีอาเป็นคนเข้าไปเอง และถ้าหากไว้ชีวิตเขาเขานั้นรู้ว่าชาลีและมีอานั้นจะไปที่ไหน แคลิสจึงได้ตกลงและให้มือขวาตามจอนนี่ไปหามีอาและชาลีแต่หนังก็ตัดภาพมาที่มีอา เธอนั้นกำลังนั่งรถไฟฟ้าอยู่ ข้อความได้เข้าโทรศัพท์ของเธอบอกว่าตอนนี้พาสปอร์ตพร้อมแล้ว และให้ไปเจอกันที่คลับแห่งหนึ่ง โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าคนที่ส่งข้อความมานั่นก็คือวอลเกอร์ และก็เรียบร้อยเธอโดนวอลเกอร์จับตัวได้แล้ว และวอลเกอร์ก็ได้ถามเธอว่าชาลีนั้นอยู่ที่ไหน เพราะว่าวอลเกอร์อยากจะรีบทำภารกิจให้เสร็จพาชาลีไปหาลอเลสเรื่องมันจะได้จบๆสักที และยังบอกเธอด้วยว่าเขาไม่ได้มาเพื่อจะจับเธอแค่จะมาช่วยเท่านั้น ถ้าหากไม่มีวอลเกอร์ทั้งสองคนไม่รอดแน่ แต่แล้วมีอากลับไม่ยอมฟัง เธอได้ไล่วอลเกอร์ให้ไปตายซะ ซึ่งวอลเกอร์ก็ได้ด่าสวนกลับอย่างโง่ได้ไหม ตอนนี้พวกแกกำลังโดนตามล่าอยู่นะ ถ้าฉลาดขึ้นมาสักหน่อยแล้วก็ก็บอกมาซะว่าชาลีนั้นอยู่ที่ไหน จนในตอนนั้นวินเซนต์ เจค และเทเยสกลับเดินเข้ามาภายในคลับแห่งนี้ ซึ่งเมื่อมีอาเห็นทั้ง สาม คนมีอาก็ได้ตกใจพร้อมกับบอกกับวอลเกอร์ว่าไอ้สามคนนี้นี่แหละเป็นคนฆ่าชุยฟง วันนั้นพวกมันได้สวมหน้ากากฮอกกี้มา ฉันสามารถต่อยพวกมันไปคนหนึ่งจนหน้ากากแตก ฉันต้องรีบหนีไปแล้ว แต่วอลเกอร์ก็บอกให้เธออยู่เฉยๆซะ จนตอนนั้นวินเซนต์ได้เดินเข้ามาหาวอลเกอร์ พร้อมกับบอกให้วอลเกอร์ส่งตัวมีอามาให้กับพวกเขาซะ วอลเกอร์ก็ได้แซวกลับเดี๋ยวนี้พวกนายเล่นฮอกกี้งั้นเหรอ ฉันไม่ยักกะรู้เลยนะ ไม่มีอะไรหรอกนะวอลเกอร์ ฉันต้องการตัวเธอถอยไปซะ แล้วถ้าหากว่าฉันบอกว่าไม่ล่ะ วอลเกอร์ได้บอกวินเซนต์ทำให้วินเซนต์เอากระบองเหล็กออกมา และกำลังจะจัดการกับวอลเกอร์ วอลเกอร์ได้ชักปืนออกมา แต่แล้วกลับมีกลุ่มคนเอเชียเดินเข้ามาหาพวกเขา วินเซนต์เดินเข้าไปหาคนกลุ่มนี้บอกให้หยุดเขานั้นเป็นตำรวจ แต่วินเซนต์กลับโดนเปิด เท่านั้นแหละสถานการณ์วุ่นวายทันทีเกิดการฆ่ากันเกิดขึ้น กลุ่มของวินเซนต์ก็ต้องการจัดการกับมีอา เพราะว่าวันนั้นมีอานั้นเห็นหน้าพวกเขา ส่วนวอลเกอร์ก็ต้องการปกป้องมีอาเพื่อที่มีอาจะพาเขาไปหาชาลี ส่วนนักฆ่าชาวเอเชียที่บุกเข้ามาพวกมันก็เป็นลูกน้องของแคลิสทั้งนั้น ทั้งสามฝ่ายได้เริ่มเข้าต่อสู้กัน วอลเกอร์เริ่มฆ่าลงไปทีละคน ส่วนมีอาก็พยายามวิ่งหนีวอลเกอร์ แต่ข้างหน้าของเธอกลับมีนักฆ่าเข้ามาดัก และเธอกำลังจะโดนจัดการ วอลเกอร์จึงรีบเข้ามาและฆ่าเจ้าหมอนี่ลงไป ส่วนฝั่งของวินเซนต์เองก็ฆ่านักฆ่าไปได้หลายคน มีอาจึงได้อาศัยจังหวะชุลมุนหยิบมีดขึ้นมาและฆ่านักฆ่าลงไปบ้าง จนตอนนี้เหลือเพียงแค่ฝั่งของวินเซนต์และวอลเกอร์ และก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามาภายในคลับ ซึ่งก็คือชาลีและลาอูนทั้งสองคนมาเพื่อช่วยมีอานั่นเอง จังหวะนั้นวินเซนต์และวอลเกอร์ทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากยิงกัน มีอาอาศัยจังหวะนี้ปีนเสาลงมาที่ชั้นหนึ่ง ตอนนั้นวินเซนต์กำลังจะเข้ามายิงเธอ ชาลีได้ยิงสกัดเอาไว้ วอลเกอร์จึงได้อาศัยจังหวะนี้ปีนตามมีอาลงมา และเข้ามาจับตัวชาลีไว้และบอกชาลีว่าฉันต้องพานายไปหาพ่อของนาย แต่แล้วในตอนนั้นกำลังเสริมของพวกนักฆ่ามันกลับบุกเข้ามาทำให้วอลเกอร์ต้องรีบพาทั้งสามคนหนีออกไปจากที่นี่ก่อน และสังหารนักฆ่าลงไปด้วย ส่วนวินเซนต์เฮียดังนั้นเขาจึงพยายามวิ่งตาม แต่แล้วเทเยสเขากลับโดนนักฆ่ารุม และเขาก็โดนสังหารลงไปในที่สุด ส่วนฝั่งพวกพระเอกที่หนีมา ราอูลเขาก็พลาดโดนยิง ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขาไม่รอด หลานสาวคนเดียวของเขาที่เขารักเหมือนลูก เขาจึงเลือกช่วยชีวิตเธอโดยการขังตัวเองเอาไว้ในห้องกับพวกนักฆ่า มีอาพยายามจะกลับมาช่วยราอูล แต่ชาลีก็เข้ามาดึงมีอาให้วิ่งหนีไปก่อน สุดท้ายราอูลก็โดนถล่มเสียชีวิตลงไปในที่สุด วอลเกอร์พาลีอาและชาลีหนีออกมาข้างนอกได้ และตอนนี้ชาลีก็ได้เห็นแล้วว่ามีนักฆ่าอยู่ข้างนอกเต็มไปหมด และคนที่กำลังอยู่กับนักฆ่าก็คือจอนนี่เพื่อนของเขานั่นเอง ก่อนที่วอลเกอร์จะลากทั้งสองคนไปขึ้นรถของเขา แต่ในตอนนั้นมือขวาของแคลิสเธอก็อยู่ที่นี่ด้วย เธอได้เอาปืนออกมาถล่มรถของวอลเกอร์ ฝั่งวินเซนต์และเจคที่ออกมาจากคลับได้ทีหลังก็ถล่มไปที่รถของวอลเกอร์เช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายก็เป็นฝั่งวอลเกอร์ที่พาชาลีและมีอาหนีออกไปได้สำเร็จ ตำรวจกำลังจะมาที่นี่ มือขวาของแคลิสเห็นดังนั้น จึงหันกลับมาสังหารจอนนี่ลงไป และพากองกำลังของเธอถอนกำลังไปก่อน ส่วนวินเซนต์และเจคก็แสดงตัวกับตำรวจที่มาว่าพวกเขาก็เป็นตำรวจเหมือนกัน พร้อมกับรายงานว่า ผู้ต้องสงสัยในคดีอย่างชาลีและมีอาพวกเขากำลังจะจับคนร้ายได้ แต่กลับมีนายตำรวจวอลเกอร์เข้ามาขัดขวางและพาทั้งสองคนหนีไป ทุกคนก็ยังงงว่าวอลเกอร์ทำแบบนี้ทำไม แต่แล้วโทรศัพท์ของเอลลี่ก็ได้ดังขึ้น วอลเกอร์นั่นเองที่โทรมา เอลลี่ได้ถามวอลเกอร์ นี่คุณกำลังจะทำอะไรกันเนี่ย วอลเกอร์จึงได้บอกกับเอลลี่ จากที่เขาถามชาลีว่าเรื่องราวเป็นมายังไง เขาก็ได้รู้ว่าวินเซนต์ เจค เทเยส และคอเตส ทั้ง สี่ คนพยายามจะไปชิงรถบรรทุกในตอนต้นเรื่อง รถบรรทุกคันนั้นมันไม่ได้ขนแค่เครื่องซักผ้า แต่ทว่าภายในนั้นมันมีเฮโรอีนอยู่เต็มคัน ซึ่งเมื่อชาลีไปส่งรถให้กับฉุยฟง พวกวินเซนต์จึงได้บุกเข้าไปฆ่าฉุยฟง และขโมยรถบรรทุกเฮโรอีนมายังไงล่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีเอี่ยวทั้งหมด และขอให้เธอไปที่โรงพยาบาลไปถามคอเตสให้หน่อย ถ้าหากว่าเขามีเอี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆ เขาต้องบอกอะไรเราได้แน่ เอลเลนจึงได้ตกลง และตอนนี้เธอกำลังมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาล พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาในฝั่งของวินเซนต์ ตอนนี้เขาได้โทรหาผู้ว่าจ้างของเขา และคนคนนั้นก็คือชิงนั่นเอง สรุปคือชิง หรือว่าชุยฟงได้จ้างชาลีให้ไปเอารถบรรทุก และรถบรรทุกคันนั้นก็มีแป้งอยู่เต็มลำ เลยติดต่อไปทางวินเซนต์ให้วินเซนต์ไปขโมยรถมาอีกทีหนึ่ง เพื่อที่ชิงจะเอารถบรรทุกคันนี้ไปขายให้กับลูกค้าอีกเจ้า โดยที่วินเซนต์โทรมาตอนนี้ก็เพื่อจะบอกกับชิงว่าเขาได้รถบรรทุกมาแล้ว แล้วลูกค้าจะมาเมื่อไหร่ แต่ชิงก็ได้บอกมันสายไปแล้ว ตอนนี้เขามีเรื่องต้องจัดการมากมายทำให้ตอนนี้ชิงได้บิดวินเซนต์ไปเรียบร้อย วินเซนต์ที่โมโหที่โดนบิด เขาจึงได้ขู่ชิงไปว่าถ้าเขาเจอชิงเมื่อไหร่แล้วก็เขาได้รัวหมดแม็กแน่ จากนั้นพวกเขาก็ได้วางสายกัน และตอนนี้สถานที่ที่ชิงอยู่ก็คือโรงพยาบาลที่คอเตสอยู่นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้นายใหญ่อย่างแคริสได้มาถึงที่นี่ แถมชิงก็ยังได้โกหกเธอโดยโยนความผิดทุกอย่างไปให้กับชาลี เขาจะสามารถรอดตัวไปได้จะไม่มีใครรู้ความจริง ถ้าหากว่าเขาสังหารพวกตำรวจที่เขาจ้าง คนแรกเลยที่เขาจะมาสังหารก็คือคอเตสนั่นเอง แต่ทว่าเอลลี่เธอก็มาถึงโรงพยาบาลพอดี และเธอก็ได้เห็นกล้องวงจรปิด ว่าชิงนั้นกำลังควักปืนออกมาจากเสื้อ เธอได้รีบวิ่งขึ้นไปทันที แต่มันก็ไม่ทันแล้วชิงได้เริ่มลงมือแล้ว เขาได้ฆ่าตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าห้อง พร้อมกับเข้าไปสังหารคอเตสได้สำเร็จ ในตอนนั้นภรรยาของคอเตสได้เดินกลับมา เธอได้เห็นแล้วว่าสามีของเธอได้เสียชีวิตลงไปแล้ว เอลลี่ก็ขึ้นมาถึงพอดี ชิงจึงได้จับภรรยาของคอเตสเป็นตัวประกัน ค่อยๆ เดินถอยเข้าไปที่บันไดหนีไฟ ก่อนจะผลักภรรยาของคอเตสไปใส่เธอ และรัวกระสุนใส่ภรรยาคอเตสจนเสียชีวิต และชิงจึงได้วิ่งหนีลงไปที่บันไดหนีไฟ แต่เขาก็วิ่งไม่ทันโดนเอลลี่ยิงจนล้มไปซะก่อน จากนั้นภาพจึงได้ตัดกลับมาที่ในฝั่งของพระเอกวอลเกอร์ได้โทรเข้าไปหาโทรศัพท์ของลอเลส และลอเลสก็ได้รับสาย วอลเกอร์ได้บอกได้ตัวของชาลีแล้วอยู่ที่บ้านของเขาให้รีบมารับตัวไปเร็ว และคนที่กำลังฟังอยู่ก็คือแคลิสนั่นเอง เธอได้นำกองกำลังของเธอทั้งหมดไปที่บ้านของพระเอกทันที พร้อมกับพาลอเลสไปด้วย เพราะตอนนี้เธอกำลังจะไปจัดการกับชาลี และให้ลอเลสได้เห็นลูกชายของตัวเองได้เสียชีวิตเหมือนกัน เพราะว่าแคลิสยังเข้าใจผิดอยู่ว่าชาลีนั้นเป็นคนฆ่าชุยฟง โดยที่เชื่อคำพูดของชิง โดยที่เธอนั้นไม่ได้สงสัย แถมชิงก็ยังเคยบอกเธอด้วยว่าชาลีและชุยฟงทั้งสองคนนั้นเคยเป็นเพื่อนกัน และในเวลาเดียวกันนั้นเอลลี่เธอนั้นไม่สามารถติดต่อกับวอลเกอร์ได้ จึงได้เข้ามาหาอดีตภรรยาของวอลเกอร์และถามว่าวอลเกอร์นั้นจะไปอยู่ที่ไหนได้บ้าง เธอจึงได้บอกว่าวอลเกอร์มีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ที่ริมทะเลสาบ เอลลี่จึงได้ขอบคุณและรีบขึ้นรถไปทันที แต่ก่อนที่เธอจะไปที่บ้านของวอลเกอร์ เธอกลับได้นึกแผนอะไรบางอย่างออก เธอได้บอกให้ชิงโทรกลับไปหาวินเซนต์ซะ และบอกกับวินเซนต์ว่าลูกค้านั้นกำลังมารับของแล้ว นัดรับกันที่สถานีรถไฟไกลๆบ้านของพระเอกทำให้วินเซนต์ตอนแรกที่เขาคิดว่าโดนบิดไปแล้ว เขาก็รีบตกลงทันที และเขากำลังจะเดินทางไปหาชิง เมื่อมาถึงเขาก็งงทำไมชิงยืนอยู่คนเดียวไหนล่ะลูกค้าของเขา แต่สิ่งที่พวกเขาได้เจอก็คือเอลลี่นั่นเอง เธอได้บอกให้ทั้งเจคและวินเซนต์นั้นวางปืนลง วินเซนต์ก็ได้แซวเธอไป ดูท่าทางเธอจะไม่กล้ายิงตำรวจด้วยกันนะ แต่แล้วเธอกลับบอกว่าเธอน่ะเอาจริงลองดูไหมล่ะ มืดๆแบบนี้เธอแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าอันไหนตำรวจอันไหนโจร นั่นทำให้วินเซนต์ยอมที่จะวางปืนลง และถามเธอว่าจะเอายังไงต่อล่ะ จากนั้นก็เรียบร้อย ชิง วินเซนต์และเจคโดนเอลลี่จับทั้ง สาม คน จากนั้นเอลลี่จึงกำลังจะพาทั้ง สาม คนไปที่บ้านของวอลเกอร์ ส่วนในฝั่งของวอลเกอร์เอง หลังจากที่ติดต่อลอเลสไปและลอเลสไม่ยอมคุยด้วย เขาก็ได้ออกมาและใส่ชุดเกราะของเขา แต่ทว่าในตอนนั้นเขากลับเห็นว่าชาลีและมีอาเดินออกมาข้างนอกพร้อมกับค้อน ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นตั้งใจจะหนีไป วอลเกอร์ก็ได้ถามพวกนายเนี่ยจะไปไหนได้ พวกนายไปไหนไม่รอดหรอก ถ้าหากไม่มีฉันพวกนายไม่มีทางรอดชีวิตไปได้ แต่ชาลีและมีอาทั้งสองคนก็ยืนยันว่าพวกเขานั้นจะลองดู เพราะเนื่องจากว่าชาลีเขานั้นเกลียดพ่อของตัวเองเป็นอย่างมาก เขาจึงพยายามทำงานหาเงินที่ได้เยอะๆและได้ไปดิวกับชุยฟงเอาไว้ จนได้เงินก้อนใหญ่มาทั้งสองคนได้ตกลงกันเลยว่าจะหนีไปอยู่ที่ต่างประเทศทำให้วอลเกอร์ได้เตือนชาลีอะไรที่อยู่ในมือของนายให้วางลงซะแต่แล้วในตอนนั้นกลับมีกระสุนถล่มเข้ามาที่บ้านของวอลเกอร์เพราะว่านักฆ่าของแคลิสล้อมที่นี่เอาไว้หมดแล้ววอลเกอร์จึงได้ใช้ปืนลูกซองของเขาจัดการลงไปทีละคนวอลเกอร์ได้ยิงสามนัดร่วงลงไปถึงสามคนและใครก็ตามที่บุกเข้ามาในบ้านวอลเกอร์ก็ได้จัดการพวกมันลงไปจนทำให้มีอาและชาลีทั้งสองคนได้แย่งปืนจากร่างนักฆ่ามาได้พร้อมกับช่วยวอลเกอร์ยิงสกัดพวกนักฆ่าเอาไว้ซึ่งวอลเกอร์กระสุนปืนก็ดันหมดเขาจึงได้แย่งปืนกลจากพวกมันมาสาดยิงใครก็ตามที่บุกเข้ามาภายในบ้าน reload กระสุนลูกซองสไลด์ตัวไปกับพื้นและเป่าหัวของพวกมันลงไปหนึ่งคนลุกขึ้นมายิงนักฆ่าที่กำลังวิ่งเข้ามาอีกหนึ่งและบอกให้ทั้งสองคนมาหาเขาเดี๋ยวนี้แต่กลับมีกระสุนถูกยิงขึ้นมาจากใต้ถุนบ้านวอลเกอร์ได้เปลี่ยนเป็นปืนกลเปิดใต้ถุนบ้านและสาดกระสุนลงไปที่ใต้ถุนเก็บนักฆ่าทุกคนที่อยู่ใต้ถุนบ้านได้สำเร็จและพาทั้งสองคนหนีไปอีกทางหนึ่งซึ่งก็มีนักฆ่าเข้ามาดักข้างหน้าวอลเกอร์ได้รีบวิ่งมาและสาดกระสุนใส่นักฆ่าข้างหน้าจนล้มลงข้างหลังก็มีวอลเกอร์จึงรีบเข้าไปจัดการกับมันมีหนึ่งคนวิ่งเข้ามาชาร์จวอลเกอร์และในตอนนั้นอีกคนก็กำลังจะยิงวอลเกอร์ทำให้วอลเกอร์ใช้เจ้าหมอนี่ทับปืนของอีกคนเอาไว้กระสุนของมันได้ถูกยิงเข้าไปและโดนพวกเดียวกันที่อยู่ข้างหน้าส่วนมีอาและชาลีทั้งสองคนก็ได้ปืนมาแล้วพวกเขาทั้งสองคนจึงรีบสาดกระสุนและวิ่งไปด้วยปล่อยให้วอลเกอร์จัดการกับพวกนักฆ่าอยู่คนเดียวจนวอลเกอร์ได้หันกลับมาใช้ตะขอจัดการนักฆ่าสองคนนี้ลงไปหันกลับไปหามีอาและชาลีอีกทีนึงก็ดันเจอว่าทั้งสองคนกำลังโดนจับได้ซะแล้ววอลเกอร์ไม่รอช้าวิ่งเข้ามาจัดการคนที่จับตัวเธอลงไปไม่หมดเท่านั้นพวกนักฆ่ามันได้วิ่งเข้ามาสองคนล็อกตัววอลเกอร์เข้าไปภายในห้องน้ำเปิดโอกาสให้นักฆ่าที่เหลือวิ่งเข้ามาจัดการกับมีอาและชาลีตอนนี้มีอาถูกจับตัวได้แล้วเธอถูกลากออกไปข้างนอกส่วนในฝั่งของชาลีที่กำลังอยู่ในบ้านเขาก็พยายามดิ้นอย่างสุดความสามารถในตอนนั้นวอลเกอร์จัดการสองคนก่อนหน้าได้แล้วตัวเขาก็รีบออกมาช่วยชาลีแต่แล้วในตอนนั้นเองมือขวาของแคลิสก็เดินเข้ามาและเข้ามาสู้กับวอลเกอร์ฝีมือของเธอนี่ตึงเป็นอย่างมากจนทำให้ชาลีโดนจับตัวไปได้อีกคนหนึ่งวอลเกอร์ก็พยายามสู้กับเธอจนโดนเธอเตะอัดเสาหลังคาได้หล่นลงมาทับวอลเกอร์เอาไว้กำลังจะเป็นชัยชนะของมือขวาแล้วเธอได้หยิบมีดขึ้นมารื้อหลังคาออกและจะไปจัดการกับวอลเกอร์แต่แล้ววอลเกอร์เขาก็มีปืนยิงปลาลั่นไกใส่คอของนักฆ่าหญิงคนนี้จนเธอนั้นได้เสียชีวิตลงไปในที่สุดแต่จากอาการบาดเจ็บวอลเกอร์เขาก็ได้สลบไปเลยส่วนสถานการณ์ในตอนนี้ชาลีและมีอาที่โดนจับตัวได้แล้วแคลิสเธอก็ได้ลงมาจากรถพร้อมกับให้ลอเลสลงมาด้วยเอาปืนให้กับลอเลสและบอกลอเลสว่าให้ยิงมีอาซะไม่อย่างนั้นเธอจะฆ่าชาลีนั่นทำให้ลอเลสเขาไม่มีทางเลือกเขากำลังจะยิงมีอาแต่แล้วชาลีกลับเอาตัวเข้ามาบังเอาไว้และชาลีก็ได้ขอร้องลอเลสถ้าหากจะฆ่ามีอาให้ฆ่าเขาก่อนซึ่งแคลิสก็ได้สั่งให้ลอเลสลงมือซะในตอนนั้นลอเลสเขากำลังจะยิงแต่เขาก็ลั่นไกลูกชายตัวเองไม่ลงจริงๆพร้อมกับมีเสียงตะโกนขึ้นมาให้ทุกคนนั้นหยุดคนที่มาก็คือเอลลี่นั่นเองเธอได้จับชิงวินเซนต์และเจคเข้ามาพร้อมกับอธิบายทุกอย่างให้กับแคลิสได้ฟังว่าคนที่อยู่เบื้องหลังที่แท้จริงก็คือชิงนั่นเองทำเอาแคลิสที่เธอได้รู้ความจริงเธอก็เสียใจเป็นอย่างมากแต่ในตอนที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดเจก็อาศัยจังหวะนี้แย่งปืนเอลลี่มาพร้อมยิงลูกน้องของแคลิสร่วงไปหนึ่งคน แต่เอลลี่ก็สามารถแย่งปืนกลับไปได้ เธอได้รีบหาที่กำบัง เจคได้หยิบปืนของคนที่ตายเมื่อกี้ขึ้นมา และกำลังจะยิงชาลีและมีอา เจคได้ลั่นไกแต่คนที่เข้ามารับกระสุนก็คือลอเลสนั่นเอง ส่วนในฝั่งของวอลเกอร์ที่เขาเพิ่งจะฟื้น ตัวของเขาก็ได้ลุกขึ้นมา และสาดกระสุนใส่ทุกคนที่อยู่ข้างหน้า เท่านั้นแหละสถานการณ์เริ่มวุ่นวายขึ้นมาทันที เพราะลูกน้องแคลิสทุกคนที่อยู่ที่นี่ บางคนก็จงรักภักดีกับชิงด้วย บางคนก็พยายามจะช่วยชิง บางคนก็พยายามจะช่วยแคริส ส่วนวินเซนต์ก็แย่งปืนมาจากคนข้างๆได้เหมือนกัน จนเขาได้หันกลับไปและเจอว่าวอลเกอร์ได้อยู่ที่นี่ เขาได้สาดกระสุนไปใส่วอลเกอร์ แต่วอลเกอร์นั้นก็หลบได้ ในเวลาเดียวกันลูกน้องคนหนึ่งของชิงได้โยนปืนมาให้กับชิง ชิงได้เก็บปืนขึ้นมาแล้วลั่นไกใส่แคริสจนเสียชีวิต ก่อนจะหันกลับมาและกำลังจะยิงวินเซนต์ด้วย แต่วินเซนต์เขาก็รู้ทันด้วยความที่เขายิงคมกว่าทำให้ชิงนั้นได้เสียชีวิตลงไปอีกคน ส่วนเอลลี่เธอก็พยายามจะจับเจคให้ได้ แต่แล้วเจคกลับพยายามฆ่าเอลลี่ ส่วนในฝั่งของวินเซนต์เขาที่มองสถานการณ์ดีๆแล้ว เขารีบไปหยิบเงินของชิงมาเป็นเงินก้อนใหญ่ และรีบวิ่งหนีไปที่ทางรางรถไฟเพื่อจะขึ้นรถไฟและหนีไป แต่วอลเกอร์เขาก็ได้เห็นและรีบวิ่งตามไปทันที ตัดภาพมาที่เชคและเอลลี่ทั้งสองคนกำลังดวลปืนกันอยู่ แต่แล้วในตอนนั้นเอลลี่เธอกลับกระสุนหมด เป็นฝ่ายเจคที่กำลังจะสังหารเอลลี่ลงไป แต่เสียงปืนก็ได้ดังขึ้น คนที่เสียชีวิตนั่นก็คือเจค เพราะว่าชาลีเขานั้นแค้นที่เจคฆ่าพ่อของเขาอย่างลอเลสทำให้ตอนนี้ชาลีเขาได้แก้แค้นได้สำเร็จแล้ว ส่วนเอลลี่ที่เห็นว่าชาลีช่วยชีวิตเธอ เธอจึงเลือกที่จะไม่จับชาลีและมีอา อีกด้านหนึ่งในฝั่งของวอลเกอร์ เขาได้ตามวินเซนต์มาทันแล้ว และเขาก็ได้ยิงวินเซนต์ร่วงลงมาจากรถไฟทำให้วินเซนต์ได้ตะโกนขึ้นมา แกจะยิงฉันทำไมวะ ทำไมไม่ปล่อยให้ฉันหนีไปก็จบแล้ว ทำแบบนี้แกจะได้เฮอะไรวะ แต่วอลเกอร์ก็บอกแกน่ะหนีไปได้ไม่ไกลหรอก สุดท้ายแกก็โดนจับอยู่ดี วินเซนต์ได้สวนกลับแล้วแกจะทำแบบนี้ทำไม แกคิดเหรอว่าทำแบบนี้แล้วแกนั้นจะพ้นความผิด มาทำตัวเป็นคนดีในตอนจบ ยังไงแกก็หนีไม่รอดหรอก แต่วอลเกอร์ก็บอกเขาไม่ได้จะคิดหนีสักหน่อย อ๋องั้นเหรอ งั้นก็ติดคุกเผื่อด้วยแล้วกัน จากนั้นวินเซนต์ก็ได้หันกลับมาใช้ปืนของเขายิงไปที่วอลเกอร์ ส่วนวอลเกอร์เขาก็ได้สวนจนหมดแม็กจนวินเซนต์ได้เสียชีวิตลงไป ในฝั่งของวอลเกอร์ก็โดนยิงไปที่ท้องแบบเต็มๆ เอลลี่ได้เข้ามาเจอพอดี เธอจึงได้พาวอลเกอร์เข้ามานั่งพักก่อน และเธอก็เดินเข้ามาหามีอาและชาลี บอกกับทั้งสองคนถ้าหากทั้งสองคนยังหนีไปแล้วก็ทั้งสองคนจะโดนตามล่าอีกเยอะเลยนะ ขอแนะนำให้มอบตัวกับตำรวจน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด แต่แล้วมีอากับชาลีทั้งสองก็ยืนยันว่าจะหนีและจะลองหาทางดู เอลลี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรและปล่อยพวกเขาทั้งสองคนไป จากนั้นเอลลี่จึงเดินกลับมาหาวอลเกอร์ ถามวอลเกอร์ว่าทีนี้จะเอายังไงต่อไปดี วอลเกอร์ก็ได้บอกกับเอลลี่ จากนี้เธอก็ต้องใส่กุญแจมือฉันแค่นั้นแหละ เธอเป็นตำรวจที่ดีเอลลี่ เอลลี่จึงได้บอกเดี๋ยวเธอนั้นจะเอาของขวัญของวอลเกอร์ไปให้ลูกของวอลเกอร์เอง ไปส่งถึงมือเลยรับรองได้ แต่วอลเกอร์กลับตอบว่าไม่ เพราะเขาไม่อยากจะทำให้คริสต์มาสลูกของเขานั้นกล่อย และตำรวจก็ได้เข้ามาถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับหนังเรื่องนี้ได้จบลงครับ ในฝั่งคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ ห้าจุดเก้า คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ